โอ้ดูเพื่อนๆดูตอนนี้เราอยู่ในรถนะ ก็พามาที่ชิบะตะนะคะ นี่แบบว่า น่าจะประมาณสองชั่วโมงออกมารถแบบว่า รถคลุมหิมะเต็มเลยเอ้ยหิมะคลุมรถเต็มเลย ดูเพื่อนๆดู หิมะตกหนักมากเลยอันตราย
Can I,
อ่ะ
can I go back home か
แล้วกลับบ้านไกล
กลับบ้านได้ไหม
ไกลมากเลยอ่ะ
ฮะ
ตอนมาน่ะตอนมา ตอนมานะ
กลับบ้านได้ไหมできるか
ออกแล้วนะคะ หิมะตกหนักมากเลย มีเสียงแปลกๆด้วยนะเพื่อนลุงออกไปดูนะตอนนี้ลุงออกไปดูว่ามัน เสียงอะไรนะนี่มัน ต้องเอาหิมะออกจากรถข้างๆแบบนี้นะ เพราะว่ามองไม่เห็นเนาะ อันตรายมากเลยเพื่อน ตอนแรกว่าจะไม่มากันนะแต่ว่า เออเขาตอนเช้าเนี่ยตกนะคะแล้วตอนแบบเที่ยงๆเนี่ย เขาหยุดแต่ว่าวันนี้หมอนัดนะว่าไปโทรมายกเลิกนะคะแต่ว่า เห็นเขาแบบว่าแดดออกก็เลยมานะแต่ก็รู้แหละว่าตอนสี่โมงเนี่ยมันจะตกอีกแต่ไม่นึกว่ามันจะแรงขนาดนี้ โอ้ ลืมเอาหมวกมาด้วยแต่เราไม่เป็นไรเราไม่ออกไปหรอก เราอยู่ในรถนี่แหละจนกว่าจะถึงบ้านนะเพื่อน โอเคไปกันเลยแต่ว่าต้องระวังหน่อยนะ นี่ค่ะเพื่อนมองไม่เห็นข้างหลังต้องเปิดประตูแบบว่าเปิดหน้าต่างโล่งๆแบบนี้นะ เนี่ยแบบหิมะเข้ามาเลยแบบหนักมากเลยอ่ะ
して。
โอ้คนนี้ลงแล้ว <laughs> เราก็เปิดไว้ทำไม บอกมองไม่เห็นข้างหลัง เออมันเรามองไม่เห็นข้างหลังโอ้ยเดี๋ยวชนรถข้างหน้านะ ตามตามรถอ่าเนี่ยนะที่จอดไว้นะ หิมะก็ อันนี้น่าจะเพิ่งมานะ มาเกาะนะคะ อันตรายมากๆเลยเดี๋ยววิ่งวิ่งไปมันก็เริ่มเกาะอีก โอ้โหหนักมากเลยอ่ะ ไปแถวบ้านเราจะ อันนี้เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะเพื่อนหนักมากเลย ไปแถวบ้านเราจะหนักขนาดนี้หรือเปล่ามองไม่เห็นทางเลยอะ โอ้โห จะต้องไปร้านขายยาตรงนั้นนะ ไปรับยา ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะคะสูงเอ่อหิมะข้างถนน สูงมากเลยที่ชิบะตะ ดูดูหิมะเกาะตามเสื้อนะ โอ้ยจะได้เดี๋ยวจ้ะ หิมะเกาะตามเสื้อเดินมาไกลเลยป้ายตามป้ายตามเอ่อ ไฟอะไรอย่างเงี้ยมันจะหิมะเกาะนะ ตามป้ายตามตึกอะไรอย่างเงี้ยหิมะเกาะขาวหมดเลยอ่ะ อ่านแทบไม่ออกเลยตามไฟ คือหิมะที่แบบว่าเอาออกคุณสูงท่วมหัวเลย ข้างๆถนนเนี่ย ท่วมรถเลยค่ะ ป้ายป้ายอะไรที่แบบว่า หิมะหิมะ ปิดหมดเลยป้ายขาว
ありました。
ๆดูป้ายมองไม่เห็นเลยเราจะไปถูกทางหรือเปล่าเนี่ย
ちょっと見せて見て。
เราต้องจอดดูทางสุดยอดอ่ะ すごいね。おこれ、これ新潟、これ新潟、これ。
なんでかる。
新潟、私見える。
本当？
うん、そうだ。
ああ、そうだね。
ここは、มีわからない、ミラ、ミファ、ここ。มองแทบไม่เห็นเลยมันดู
新潟って書いてあるよね。
そうだ。เหมือนตลกแต่ไม่ตลกนั่นเพื่อน คือเราลงทาง เราไม่เคยมาทางเนี้ย เออจะมีป้ายบอกเมื่อกี้ผ่านมานะ ถึงจะเป็นเอ่อทางด่วนเนี่ยก็ขับแค่ห้าสิบนะ เพราะว่าหิมะเนาะหิมะเยอะถนนไซ
なんかリミットが。
จะมี ป้ายที่เขาแบบว่า เป็นตัวหนังสือที่มัน มีแสงอะที่สามารถเปลี่ยนได้อะ เรียกอะไรอะ นั่นแหละ เออ แล้วก็เขียนไว้ว่าห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะที่ทางด่วนนะแต่ว่าเรามาขึ้นขึ้นมาเพราะว่าอะไร โดยเจโจนั่นก็ ขากลับปกติเราจะไม่ขึ้นทางด่วนนะเพราะเราไม่รีบเนาะแต่ว่าวันนี้หิมะตกไงตกหนักเราก็มาขึ้นทางด่วนมันปลอดภัยกว่าไง นะคะเพื่อนก็แต่ว่าขับได้แค่ห้าสิบเหมือนถนนธรรมดาเลยอะ ไว้ว่าห้าสิบนะ ใจมากๆเลยอ่ะหิมะตกอีกแล้วเมื่อกี้หยุด ก็ นี่ มัวมากเลย ก็รถก็ใช่ว่าจะเชื่อนะวิ่งเร็วมากเลยคันนู้นนะ อันนี้วิ่งเท่าไหร่หก ห้าสิบหกสิบอันนู้นวิ่งแบบโอ้น่าจะแปดสิบ อันตรายนะเออช่างเขาเนาะแต่ว่า ก็ควบคุมไป โอ้กลับบ้านถึงบ้านเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยน่ากลัว ข้างๆก็นี่